โอ้วันนี้มาเจอกล้วยไม้เด็ดๆที่ร้านคุณกิ๊กอีกแล้วครับนะตลาดนัดวันศุกร์ฮะวันนี้ มีไม้เด็ดๆสวยๆมาให้ชมกันฮะนะ ก็เป็นตระกูลของอีพิเดนดรัมนะฮะ สวยมากๆนะเป็นลูกผสมฮะนะ เป็นไม้ลูกผสม สายพันธุ์เข็มฮะนะ เพราะฉะนั้นช่อดอกเขาจะเป็นช่อกระจะแบบนี้นะฮะ สวยๆนะมีหลากสีด้วยนะทั้งสีชมพูสีแดงด้วย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้กล้วยไม้สตอรี่กับน้าเล็กวันนี้พามาชมไม้สวยๆที่ร้านคุณกิ๊กนะวันนี้ก็ถือว่ามีกล้วยไม้มาลงพอสมควรนะไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่ายังสวยๆเหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะ ดอนมาลีนะหวายสวยๆหวายเขียวเขียวเนี่ยเยอะแยะฮะนะ แต่วันนี้เด็ดๆน้าเล็กพามาชม สายพันธุ์ที่ถือว่า ดอกโดดเด่นสวยงามมากๆนะ เป็นตระกูลอีพิเดนดรัม นะ ก็เป็น ไม้ที่มันเป็น เชื้อสายของแคทริยาเหมือนกันนะ เป็นไม้ลูกผสมเข็มฮะนะ ช่อออกเป็นช่อกระจะ เนี่ยมีสีสวยๆเลยสีชมพูเนี่ยฮะดูเด็ดๆเลย ช่อแน่นๆนะ ออกสีขาวๆก็มีและสีแดงๆก็มีนี่โอ้โหเนี่ย สวยมากๆนะ ชุดนี้มีกี่ต้นเนี่ย มีแค่นี้ มีแค่นี้เองฮะนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็รีบสั่งจองกันนะเพราะว่า มีแค่นี้จริงๆนะ เดิมพวกนี้จะเป็นไม้นอกแต่เดี๋ยวนี้ ก็กลายเป็นไม้เมืองไทยแล้วนะ อันนี้ขายอยู่กอละ250นะนี่ฮะ แต่ละกอแน่นๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ใครสนใจก็รีบสั่งจองกันนะครับนะ สนใจก็เม้นมาเดี๋ยวน้าเล็กจะให้เบอร์นะ ไม่สนใจก็ดูผ่านๆนะ ไม้สวยๆนี่ให้เดี๋ยวให้ดูดอกกันแบบใกล้ๆเลยชุดดอกสีชมพูถือว่า สวยมากๆนะฮะสีมันสีออกแบบ ไม่ได้ชมพู จัดเลยฮะนะมันก็มีสลับสีขาวสวยๆเนี่ย ช่อเป็นช่อกลมๆเลยฮะนะ สวยมากๆสีแดงๆก็มีฮะสดมาก สวยมากๆเลยฮะนะ ต้นนี้ มีตั้ง3ช่อเห็นๆเลยแล้วกำลังแทงเพิ่มอีก หลายช่อเลย เนี่ยฮะ250ก็ถือว่าโอเคนะสวยงามฮะ ช่อสีขาวก็มีฮะ ออกชมพูจางๆฮะนะ นี่ กำลังแทงช่อก็ยังเยอะแยะเลย อ่ะ ก็ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะแล้วก็จะให้เบอร์ ใครสนใจก็โทรสั่งได้นะมีแค่นี้จริงๆนะน้อยนิด อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ